สวัสดีครับ ผมไทย bmwgenius จาก Millennium Auto ครับ จุดเริ่มต้นของ m2 เริ่มต้นจากซีรีส์ หนึ่ง M Coupe ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นรถที่ขับขี่สนุกและ balance ดีเยี่ยม ถัดมา BMW ได้มีการปรับซีรีส์ หนึ่ง Coupe เป็นซีรีส์ สอง อย่างเป็นทางการ จึงได้ถือกำเนิด m2 Generation แรกในปี สองพันสิบห้า และใช้โครงสร้างเดียวกับ BMW เอ็ม สาม และ เอ็ม สี่ เครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบห้า สามร้อยหกสิบห้า แรงม้า กับรหัสตัวถัง
F แปดสิบเจ็ด
ในปี สองพันสิบแปด m2 Competition ได้เปิดตัวขึ้นกับรหัสเครื่องยนต์ เอส ห้าสิบห้า สี่ร้อยห้า แรงม้า และเปิดตัว m2 ซี เอส ในปี สองพันสิบเก้า ที่เน้นการขับขี่ในสนามมากยิ่งขึ้น ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ BMW m2 Generation ที่ สอง ได้เปิดตัวขึ้น พร้อมกับ Performance ที่ดีเยี่ยม เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สาม ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด และอัตราเร่งที่ดีที่ สี่จุดหนึ่ง วินาที อีกทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ เทคโนโลยี และ comfort ให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นครับ สังเกตว่า BMW m2 Generation นี้มีความโดดเด่นและแตกต่างกว่า BMW รุ่นไหนๆนะครับ เริ่มจากดีไซน์ไฟหน้าเดี่ยวที่ถูกออกแบบใหม่และฉีกกฎทุกการออกแบบของ BMW ครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจาก BMW
สองศูนย์ศูนย์สอง
Turbo กระจังหน้าไตคู่แบบแนวนอน และช่องรับลมแบบแนวนอนทั้งหมดที่จะทำให้ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านี้ ถูกระบายความร้อนได้ดีที่สุด และตีโป่งซุ้มล้อหน้า เพื่อเพิ่มความกว้างและความดุดันให้กับ m2 Generation นี้ครับ BMW m2 คันนี้มีความยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร กว้างขึ้น สามสิบสาม มิลลิเมตร ต่ำลง เจ็ด มิลลิเมตร และฐานล้อถูกขยายยาวขึ้น ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ generation ก่อนหน้านี้นะครับ และหลังคาตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อลดน้ำหนักให้กับ m2 คันนี้ครับ ทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อให้ m2 ขับดีขึ้น และห้องโดยสารนั่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เสริมความบึกบึนให้ช่วงท้าย diffuser ช่วยจัดเรียงอากาศ และท่อคู่ซ้ายขวาที่จะทำให้เสียงคำรามของคันนี้ไพเราะมากขึ้นครับ รถคันนี้มี option ที่ช่วยให้การขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นครับ กับ Adaptive M Suspension ที่สามารถเปลี่ยน feeling ในการขับขี่ได้ พร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยการออกโค้งได้เร็วและแม่นยำมากขึ้น กับ M Sport Differential พร้อมเกียร์ แปด สปีดแบบ Drive Logic ที่ทำให้การขับขี่ smooth พร้อมทั้งสามารถปรับรอบเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความมันในการขับขี่ได้ครับ เอ็ม หนึ่ง และ m2 ที่สามารถจดจำค่า preset ในการตั้งค่ารถยนต์ทั้งเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เกียร์ และก็เบรกครับ รถคันนี้มีฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มความสะดวกสบาย และสามารถเป็น Daily Use ได้ครับ กับหน้าจอ Curved Display โอ เอส แปด ที่ง่ายต่อการใช้งาน และสามารถ Connect Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมทั้งระบบความปลอดภัยอย่าง Driving Assistant ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า เตือนการออกนอกเลน และตรวจจับรถจนอับสายตา อีกทั้งระบบช่วยเหลือในการขับขี่ในเมืองครับ กับ Active Cruise Control with Stop and Go ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่เบาะหลังครับ รถคันนี้นั่งสบายมาก ๆ ครับ ถึงแม้จะเป็นรถคูเป้ไซส์ compact เพราะว่าจะมีพื้นที่ legroom และก็ headroom เหลือเยอะมาก คันนี้สามารถนั่งได้ สี่ คนสบาย ๆ เลยครับ และเพิ่มความอเนกประสงค์ โดยการพับเบาะตอนหลังได้อย่างอิสระครับ แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ครับ สำหรับใครที่สนใจ BMW M สามารถสัมผัสรถจริงได้ที่โชว์รูม BMW Millennium Auto สาขาพัฒนาการ และสาขาพระราม สี่ หรือโทร หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect และนี่คือ M the most powerful letter in the world.